สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ 173 นานกงอ้าว เป็นอีกครั้งที่ทุกคนไม่เข้าใจ ระดับจ้างหวางเดี๋ยวก็มาอย่างนั้นหรือ หรือว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีหลงเฟยก็จะทะลุระดับได้แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ในระดับจ้างหลิงขั้นที่ 9 อยากจะทะลุระดับไม่ใช่แค่การข้ามขั้นอีกต่อไป ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้การฝึกฝนอย่างไม่ลดละ อีกทั้งเขายังเป็นคนสกุลหลง หากไม่มีโลหิตมังกรระดับสูง โดยปกติแล้วจะไม่สามารถทะลุระดับจ้างหวางได้ หนานกงเหยียนยิ้มเย็น ใครๆก็ล้วนทราบดีว่าเจ้าเป็นขยะ ที่ไม่มีโลหิตมังกรอยู่ในร่าง จะรอให้เจ้าเลื่อนระดับขึ้นมาหาอะไรกันเล่า ไม่มีคุณสมบัติก็คือไม่มียอมรับเสียเถอะ แต่ว่าถ้าเจ้ายอมคุกเข่าขอร้องอยู่บนพื้นสักหนึ่งรอบ บางทีพวกเขาอาจจะยินยอมให้เจ้าเข้าร่วมก็ได้นะ หนานกงเหยียนสาแก่ใจยิ่งนัก สีหน้ายโสโอหังนั้นหาที่ใดเปรียบบนใบหน้าได้ หลงเฟยมองนางแล้วยิ่งไม่สบอารมณ์ เฉียวเฉียวคอยสืบเท้าเข้ามาเบื้องหน้า หนานกงเหยียน นายน้อยอุตส่าห์ไว้หน้าเจ้าไม่ใช่หรือ นางถูกหลงเฟยดึงให้ถอยมา เฉียวเฉียวอย่าไปโกรธเลย บางคนมีพวกชอบความรู้สึกที่อยู่เหนือผู้อื่น นางชอบแบบนี้ก็ให้นางชอบไป รอให้นางเป็นฝ่ายคุกเข่าบนพื้นเสียเองจะดีกว่า นานกงเหยียนสีหน้าไม่น่าดูแค่นเสียง หลงเฟย เจ้าไม่มีคุณสมบัติเข้าร่วมประลอง หลงเฟยไม่กล่าวสิ่งใด เขาขยับตัวนิดนึง ประสานความคิดกับเสี่ยวปาย ฆ่ามันซะ ฆ่าคนของกองทัพหนานกงให้สิ้น ฆ่า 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 ในพริบตาเดียวที่เสี่ยวปายได้รับคำสั่งจากหลงเฟย มันก็กระทำการเหี้ยมโหดเหลือขนานับ ฆ่าไม่มีละเว้นแม้แต่คนเดียว ตั้งแต่เริ่มงานเลี้ยงมา ตั้งแต่ที่ได้ยินเสียงการรมรันเริ่มขึ้น ในหัวหลงเฟยก็มีระบบแจ้งเตือนไม่หยุดยั้ง เสี่ยวปายเป็นสัตว์สงครามของเขา มันฆ่าคนเมื่อใด แน่นอนว่าเขาต้องได้รับค่าประสบการณ์ด้วย ตั้งแต่แรกจริงๆแล้วหลงเฟยขาดอีกแค่คะแนนเดียวก็จะยกระดับสู่จ้างหวาง พอเสี่ยวปายฆ่าล้างบางผู้คนแล้ว ในเวลานั้นเอง ติ้ง ยินดีด้วย ยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย ยกระดับตอนนี้อยู่ระดับจ้างหวาง เสียงของระบบเพิ่งจะหยุดลง ร่างกายหลงเฟยก็พลันมีเสียงกำรามขู่ร้องดังขึ้น มวลปราณรอบกายพลันเปลี่ยนแปลง ตอนแรกเป็นพลังปราณของระดับจ้านหลิง ตอนนี้ได้กลายเป็นระดับจ้างหวางแล้ว หลงเฟยก็ยกยิ้มเบาๆ เอาละมาเริ่มกันเถอะ เพียงประโยคเบาๆที่เอ่ยขึ้น คนทั้งมวลอึ้งตะลึงไป ง่ายป่านนี้เชียว จะยกระดับก็ยกเด้อ จะยกระดับก็ยกได้เลยเนี่ยนะ สถานการณ์นี้มันอะไรกันแน่ นานกงเหยียนเองก็เริ่มมีรอยยิ้ม เจ้าพูดว่าอยากจะยกระดับก็ยกเลย งั้นข้าก็สามารถพูดได้ว่าข้าเป็นระดับจ้างหวงได้งั้นสิ เจ้าคนที่ไม่มีโลหิตมังกรแม้แต่เพียงหยดเดียว ทั้งชีวิตก็อย่าได้คิดเข้าสู่ระดับจ้างหวางเลย ในเวลานั้นเอง หนานกงหัวก็ขมวดคิ้วมุ่น เขายกระดับแน่นอนแล้ว ตอนนี้อยู่ระดับจ้างหวางแล้วด้วย สีหน้าของหนานกงเหยียนแปรเปลี่ยนกลายเป็นไม่น่ามอง ถามหนานกงหัว ฝ่าบาท มันฝ่าด่านระดับจ้างหวางไม่ได้หรือฝ่าบาทมันฝ่าระดับจ้างหวางไม่ได้หรอกพี่ก้า ตงเหยียนเองก็กล่าวเบาๆ น้องเหยียนบนร่างของมันแผ่ปราณระดับจ้างหวาง มันฝ่าด่านได้แล้วจริงๆ หนานกงเหยียนหันไปมองหลงเฟย สายตาแทบพ่นไฟได้ หลงเฟยกล่าวหัวเราะ มีบางคนชอบหาเรื่อง หากเราไม่รู้จักสั่งสอนเสียบ้าง คงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มีคุณสมบัติพอหรือยังเล่า พวกสวะ น่าโมโหจริง หลงเฟยถึงกับหลุดคำพูดหยาบ ครั้งนี้หันไปกล่าวกับนานกงหัว ฝ่าบาท เริ่มกันเลยเถอะ ตอนที่กล่าวนั้น หลงเฟยก็หยิบเอาดาบพิฆาตมังกรออกมา พาดไว้บนบ่า จากนั้นปากก็พูดด้วยความยโส ดาบใหญ่ของข้าเล่มนี้รอนานจนเกินทนแล้ว เมื่อมองเห็นดาบพิฆาตมังกร หนานกงหัวดูเคร่งเครียด ต่อให้เขาอยากจะเก็บซ่อนความรู้สึก ได้เก่งแค่ไหน ในยามนี้สายตาของเขาก็เจอความละโมบ ในใจเต้นระรัว ดาบพิฆาตมังกร ดาบอีกครึ่งโผล่มาแล้ว ขอเพียงเอาทั้งสองส่วนมาประสานกันได้ ก็จะล่วงรู้ถึงความลับของตัวดาบ หากว่า หาตัวเผ่ามังกรพบจริงๆแล้ว สามารถควบคุมเผ่ามังกรไว้ได้ ถ้าแบบนั้นแล้วก็ข้านานกงหัวคงได้ครองพิภพแล้ว <laughs> ตอนนี้เขาตื่นเต้นมาก ในขณะเดียวกัน ห้องลับมังกรชั้นใต้ดิน วิหกสวรรค์ นานกงอู่ตีเบิกตากว้าง มองไปยังดาบพิฆาตมังกรอีกครึ่งเล่มที่สั่นสะเทือนไม่หยุด เขาเองก็ตื่นเต้นขึ้นมา รอมานานหลายปีขนาดนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็มาเสียแล้ว คนทั้งโถงจือจิ้นก็ตระหนกสีหน้าถอดสี รู้สึกถึงความยำเกรงต่ออาวุธระดับเทพ หลงเฟยแบกไว้บนบ่านั้น แผ่รัศมีข่มขวัญเหนือที่ได้เปรียบออกมา สยบทุกอำนาจ ทุกสิ่งแล้วล้วนแต่ถูกพลังข่มขวัญ มันแผ่ออกมากดทับจนทำให้ในใจรู้สึกไม่เป็นสุข ราวกับกำลังจะสั่งสอนพวกเขากระนั้น อวดศักดาต้องการคุณสมบัติ ขึ้นมาถามหาคุณสมบัติกับข้าบนเวทีนี่ ในเวลานี้เอง หนานกงหัวก็กล่าว ในเมื่อทุกท่านอยากจะเริ่มกันก่อนเวลา งั้นก็เริ่มเสียตอนนี้เลยเถิด ด้านนอกบัลลังก์ได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว แต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกาศ ให้สู้กันไปจนกว่าจะหาผู้ชนะได้ หนานกงหัวมองไปยังเซียวซางเฟิงและถาม ผู้อาวุโสเซียวมีอะไรจะเสริมหรือไม่ ท่านเซียวลูบหนวดของตน แข่งวิทยายุทธนี่นา มันก็มีแค่แพ้ไม่ก็ชนะท่าเดียว เรื่องนี้ยากจะหาจุดพลาดได้ ดังนั้นแล้วข้าแนะนำว่าให้ฝ่าบาทจัดการแข่งขันแบบดวลกันทีละคู่ คือทำแบบนี้แล้วก็จะได้เห็นพรสวรรค์อันแท้จริง 2 คือจะได้ไม่เป็นที่กังขา แน่นอนว่าข้าจะเป็นคนสมนาคุณให้ ฝ่าบาทเห็นว่าเป็นเช่นไร หนานกงหัวจงใจเงียบใช้ความคิดพลางกล่าวว่า แล้วความเห็นของทุกคนเล่า หนานกงเหยียนกล่าวเป็นคนแรก ข้าเห็นด้วย พวกขยะจริงๆแล้วก็ไม่มีคุณสมบัติอยู่ก็ให้เปลืองทรัพยากรบนโลก หลงเฟยยิ้ม เจ้านี่น่าสมเพชเสียจริง แต่ข้าเองก็เห็นด้วยนะ กำลังกังวลพอดีว่าจะหาค่าพละกำลัง ค่าพลังคลั่งไม่ได้ ค่าคนพวกนี้ไปก็น่าจะพอได้สัก100 จุด หนานกงหัวกล่าว ในเมื่อทุกคนต่างตกลง ถ้าอย่างนั้นก็จัดการตามที่ผู้อาวุโสเซียวว่าไว้ ผู้อาวุโสเซียวท่านต้องการควบคุม ก็ควบคุมให้ดีทีเดียว คนเหล่านี้ต่างเป็นอัจฉริยะในรอบหลายปีของอาณาจักรหัวหลี่ หากเสียผู้ใดไปเป็นความสูญเสียระดับอาณาจักรเชียวนะ เซียวฉางเฟิงกล่าว ฝ่าบาทท่านจงวางใจ ผู้อื่นไม่สนใจแต่ว่าหลงเฟยนั้น <laughs> หนานกงหัวเองก็รีบหัวเราะ เพื่อให้คลึกครื้นวันนี้ราชวงศ์หนานกงเองก็พาตัวแทนเข้าร่วมด้วย อ้าวเจ้าออกมาเถอะ พะยะค่ะเสด็จพ่อ ด้านหลังบัลลังก์มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินออกมา เป็นหนานกงอ้าว พระโอรสลำดับที่16ของหนานกงหัว เขาผู้นี้ยังไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าผู้ใดมาก่อน กระทั่งหนานกงเซียวที่เป็นองค์ไท่จื่อเองก็จำไม่ได้ว่ามีน้องชายผู้นี้ หนานกงอ้าวเดินออกมาบนร่างสวมชุดเกราะดำ ชุดนั้นเต็มไปด้วยอักขระสีดำมากมาย สวมอยู่บนร่างและแผ่พลังที่บ้าคลั่งออกมามหาศาล ในตอนนี้เองหลงเฟยตระหนกในใจ พลังมาร สามสาวนิกายเฉาเทียนเองสีหน้าแข็งค้าง มองไปยังหนานกงอ้าว เซี่ยวเทียนเถียนพลันอยากจะกล่าวคำแต่ถูกหลิวเล่อซีรั้งเอาไว้ นางพูดกับหลงเฟยเสียงต่ำว่า ผู้ฝึกวิชามารเขาไม่ธรรมดาเลย วันนี้เจ้าต้องระวังตัวหน่อยแล้ว ผู้ฝึกวิชามารหนานกงอ้าว เขาปรากฏตัวทำให้ผู้คนตกตะลึง แต่ว่านอกจากคนของนิกายเฉาเทียนกับหลงเฟยแล้ว ก็ไม่มีใครทราบเลยว่าเขาผู้นี้เป็นคนฝึกวิชามาร มีผู้ฝึกวิชามารหนึ่งคน ซ้ำยังเป็นองค์ชาย นี่หมายความว่า ราชวงศ์หัวหลี่ไม่เพียงแค่สนิทแน่นแฟ้นกับนิกายเฉาเทียน แต่ยังเป็นพันธมิตรลับๆกับพวกสำนักมารด้วย นี่หมายความว่าวันนี้เย็น อาจไม่ได้มีเพียงแค่ผู้ฝึกมารเพียงผู้เดียว หลงเฟยเคร่งเครียดในใจ ดูท่าวันนี้หนานกงฮั่วคงเตรียมตัวมา ไม่น้อยเลยทีเดียว ตอนที่ 174 ข้าเป็นพระเอกนะ หนานกงฮั่วเองก็เป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ภายนอกดูเหมือนว่าเขาไม่ประสงค์จะยื่นมือเข้าไปยุ่งกับความขัดแย้งทั่วหล้า แต่เบื้องหลังกลับคุมความลับไว้ทั้งหมด การที่ราชวงศ์หนานกงอยู่นอกเหนือความขัดแย้งตลอดรอจังหวะเข้าทำการฉกฉวยผลประโยชน์ แต่ว่าเย็นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกกำแพงเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาย่อมไม่ใส่ใจ เพราะว่าเป้าหมายของเขาคือหลงเฟย มีเพียงดาบพิฆาตมังกรที่พาดอยู่บนบ่าเท่านั้น อ้าวเอ๋อทักทายทุกคนสิ หนานกงฮั่วกล่าวเสียงเบา หนานกงอ้าวมองไปรอบๆ เดินไปยังด้านหน้าบัลลังก์ยิ้มกล่าวอย่างยิงๆว่า คนที่กำลังจะตายมีค่าให้พูดด้วยงั้นหรือ พูดยังไม่ทันจบ เงาร่างของเขาก็เดินไปยังภายนอกห้องโถงแล้ว เป็นวิทยายุทธชั่วพริบตา ความเร็วนั้นสุดยอดยิ่ง ความเร็วนั้นน่าตกใจนัก องค์ชาย16ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เกิดก็สูญหายกันนั้นหรือ ที่แท้ก็ไปฝึกปรือ รัศมีบนร่างของเขาช่างน่าเกรงขามนัก เขาฝึกถึงขั้นใดกันแล้ว สีหน้าของคนทั้งมวลนั้นแปรเปลี่ยน ถูกไอบนร่างของหนานกงอ้าวทำให้รู้สึกอึดอัด ในเวลาเดียวกันก็มีคนไม่พอใจ หนานกงอ้าวนั้นยโสโอหังเกินไปแล้ว ขณะที่พวกเขากำลังถกกัน หนานกงอ้าวก็ขยับตัวเล็กๆ เงาดำค่อยๆปรากฏขึ้นจนแน่นหนา เห็นเป็นร่างเงามารอยู่เบื้องหน้าเวที เขาเงยหน้าขึ้นและพูดด้วยเสียงเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งว่า ใครจะขึ้นมาตายคนแรกเล่า ช่างยโสเหลือเกิน ข้าหลัวอีจะสั่งสอนเจ้าเอง คนผู้หนึ่งในชุดขาวที่ดูภูมิฐานทรงคุณธรรมชักกระบี่ขาว เขากระทืบเท้า จากนั้นพุ่งตรงไปอย่างรวดเร็วไปหยุดอยู่หน้าเวที เท้าหนึ่งเหยียบย่างหนึ่งกระบี่พุ่งไปยังหนานกงอ้าว กระบี่ว่องหลัวอี ฟิงชิหนานกงอ้าวเบ้ปากแค่นเสียง ในพริบตาที่หลัวอีพุ่งเข้ามา ร่างกายของเขาขยับเล็กน้อย เท้าหนึ่งกวาดออก ตึบร่างกายของหลัวอีปลิวกระเด็นไปไกล ร่างของเขาทะลุไปอยู่ในกำแพงเป็นรอย กระอักเลือดสดๆออกมา ร่างกายบิดเบี้ยวหลายจุด ไร้ลมหายใจตายในฉับพลัน เขาถูกฆ่าในพริบตา พิฆาตด้วยเท้าเดียว คนทั้งมวลพุ่งตัวออกจากห้องโถงล้วนไปมองดูหลัวอีบนกำแพง องครักษ์หลายคนตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วรายงานว่า รายงานฝ่าบาท คุณชายหลัวอีแต่ตายแล้วพะยะค่ะ ทุกคนร่างแข็งทื่อ หนานกงหัวในใจระเบิดความปิติจนคลั่งทว่าสีหน้ากลับดูเหมือนต้องรับผิดชอบ อ้าวเออ รู้จักยั้งมือเสียบ้าง อย่าได้อาละวาดฆ่าฟันแบบนั้นสิ ว้า หลงเฟยตระหนักในใจ เป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่ง ไม่ได้การ คนพวกนี้ล้วนเป็นค่าประสบการณ์ของเรา พลังปราณแท้ ค่าพลังหากว่าถูกเขาพวกนี้ฆ่าหมด แล้วงั้นข้าจะมาทำอะไรล่ะ หลงเฟยเคร่งเครียดในใจ สถานการณ์เป็นตระกูลหนานกงที่ท้าคนทั้งมวล หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้หลงเฟยฆ่าหนานกงอ้าวไป ก็ไม่มีทางได้ค่าพลัง100 จุด ไม่ได้การแล้ว อีกอย่าง งานวันนี้ข้าเป็นพระเอกนะเฮ้ย แต่ว่าไม่รอให้หลงเฟยได้กล่าวคำ หนานกงเหยียนรุดหน้าเข้าไปก่อน เสด็จลุง พลังฝึกปรือของเขาสูงนัก พวกเราไม่มีทางเป็นคู่มือได้ อย่างไรเสียให้เขาเข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศเถิด หากเป็นแบบนี้ พวกข้ายังจะสามารถทดสอบฝีมือตนเองได้หรือ จูกัดเจียนเจียงเองก็มองหน้าหนานกงอ้าว ในใจเย็นเหยียบกล่าวว่า องค์หญิงกล่าว ได้ไม่เลว ความสามารถของเขาเข้ารอบชิงไปเถอะ หลีอีก็รีบเสริม กระหม่อมเห็นด้วย หลัวอีเองก็เป็นถึงระดับจ้างหวาง แต่ยังถูกฆ่าในพริบตา พลังฝึกปรือของหนานกงอ้าวแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกันนะ นี่เท่ากับเป็นการเปิดทันรอกของพวกเขาทั้งหมด เป้าหมายของพวกเขามีเพียงแค่ฉุดรั้งหลงเฟยและฆ่าเขาเสีย มีหนานกงอ้าวโผล่ออกมา แล้วจะขัดขาหลงเฟยได้อย่างไร หนานกงฮั่วเองก็กล่าวเบาๆว่า ข้าเองก็มีความคิดเช่นนี้ เขาเองก็ไม่อยากให้งานเลี้ยงต้องห้ามในคราวนี้จบลงเร็วเกินไปนัก ทันใดนั้น หนานกงฮั่วเองก็ค่อยๆกระแอมไอออกไปแล้วกัน อ้าวเอ๋อ เจ้าถอยไปรอก่อนแล้วกัน ทุย หนานกงอ้าวถือน้ำลายออกมา สีหน้าดูแคลนอย่างยิ่ง เขาเลื่อนมือผ่านอากาศ จากนั้นก็บินไปหยุดอยู่บนฝ้าเพดานของตำหนัก ทั้งหมดล้วนแต่เป็นฝูงขยะ หนานกงหัวรีบกล่าวเรียบๆ เริ่มกันเถอะ หลิวกงกง เอาไม้ที่เตรียมออกไว้มา ให้พวกเขาจับฉลาก พะยะค่ะ หลังจากจับฉลากเสร็จ ก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 28 คน พลังฝึกปรือของทุกคนที่อยู่ระดับจ้างหวางขั้น 2 ขั้น 3 และยังมีบ้างเหมือนหลงเฟยที่อยู่ระดับจ้างหวางขั้นที่ 1 เพราะเพิ่งฝ่าขึ้นมาได้ เริ่มได้ นานกงหัวกล่าว เลขหนึ่งให้แข่งกับเลข28ข้าเองพะยะค่ะ เป็นข้า เวลานี้เองหลงเฟยเองก็สะบัดผมยาวๆสุดเท่ของตน เดินออกมากล่าวอย่างยิงๆวันนี้ทุกท่านที่มาที่นี่ ล้วนแต่รู้แจ้งในใจดี ข้าจะไม่ทำให้ทุกท่านเสียเวลา ข้าจะเป็นคนคุมเวทีนี้เอง พวกเจ้าจะต้องชิงเวทีนี้ไป จะขึ้นมาคนเดียวก็ได้ หรือพวกเจ้าจะมาพร้อมกันก็ได้ หลงเฟยท้าออกมา เพราะเขาคิดคำนวณแล้วว่า หากแข่งกันทีละคน เขาเองก็คงจะฆ่าได้ไม่ถึง10คน คงสะสมค่าประสบการณ์ได้ไม่ถึง100จุดเป็นแน่ แบบนี้ดูท่าไม่ดี พูดจบแล้วหลงเฟยก็มองจูกัดเจียนเฉียงกล่าวว่า เจ้าเจียนเฉียงรังแกผู้หญิง เวลาที่ผ่านมาไม่ใช่แกเหม็นขี้หน้าข้าหรอกหรือ ไอ้หลี่อี แกเองก็เหมือนกันนี่หว่า นานกงเหยียนนางร่าน เจ้าใช่ไหมที่อยากฆ่าแทบตายแล้วไม่ใช่หรือ ยังมีพวกเจ้าอีก ใครไม่อยากฆ่าข้าบ้าง ฮะ หลงเฟยตะโกนเสียงดัง ในเวลานี้ หวางจิงเวี่ย ก็คือเจ้าอ้วนหวางนะครับ เดินมาข้างหน้าแล้วกล่าวว่า ท่านโหวน้อย หลงเฟย ข้าไม่อยากคิดจะฆ่าท่านสักหน่อย หลงเฟยมองดูเจ้าอ้วน แล้วกล่าว เอาละ เจ้านั่นเป็นข้อยกเว้นแล้วกัน จากนั้นหลงเฟยก็กล่าวต่อ แต่ว่าผู้ที่ล้วนอยากฆ่าข้า งั้นก็ด่าหน้าเข้ามาให้หมดเลยซิ ฟึบ หลงเฟยเดินมาถึงหน้าเวที ดาบพิฆาตมังกร เปล่งพลังสั่นไหวหึงๆ ตะโกนดังลั่น ใครจะมาตายเป็นคนแรก ตรงเพดานนั้น นานกงอ้าวมองหลงเฟยเงียบๆ สีหน้าดูถูก ทว่าดูดาบพิฆาตมังกรที่อยู่ในมือเขาแล้ว เขาก็แค่แค่นเสียงหึม อาวุธพิฆาตระดับเทพ จะมาไม้ไหนอีกล่ะ นานกงหัวยิ่งมองดูหลงเฟยก็ยิ่งมองดูไม่ออก หาโลหิตพญาหงส์มาได้ ฝ่าระดับจ้างหวางได้ในพริบตา ตอนนี้ตัวคนเดียวท้าคนทั้งหมด เขาคิดอยากจะทำอะไร หาเรื่องตายหรือ เป็นแค่ระดับจ้างหวางขั้นต้น ต่อให้มีดาบพิฆาตมังกรแล้วอย่างไร อาวุธเทพต่อให้สำคัญ แต่หากมีพลังระดับที่ไม่เหมาะสม ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ดึงพลังของมันออกมาไม่ได้ ระดับพลังถึงจะเป็นรากสำคัญ ระดับจ้างหวางขั้นที่หนึ่งเพิ่งฝ่าด่านมาได้นิดเดียว พลังของ ระดับจ้างหวางเองก็ยังคุมได้ไม่หมด ยังกล้าท้าประลองกับจ้างหวางขั้น2และขั้น3อีก หรือเพราะว่าหลงเฟยก่อนหน้านี้ ฆ่าหนานกงเลยมาได้ด้วยวิทยายุทธสกุลหลง แต่ว่าทั้งหมดล้วนไม่ใช่พลังของเขาเองทั้งสิ้น หนานกงหัวกล่าว หลงเฟย เจ้าลองตรองดูเสียก่อนเถิด อีกอย่างการแข่งขันในวันนี้ ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าเรียกมังกรมาร่วมแข่งหรอกนะ เขาจำเป็นต้องกำจัดเงื่อนไขของหลงเฟยเสียก่อน นั่นมังกรเชียวนะ ไม่ธรรมดาแน่นอน หลงเฟยหัวเราะ ขอบพระทัยเจตนาดีของฝ่าบาท ข้าคิดรอบคอบแล้ว มาเถอะ ในใจของเขาก็ยิ้มยิ้มย่องอยู่เงียบๆมาตลอด เจ้าจิ้งจอกเฒ่า เกรงว่าเจ้าอยากจะเห็นฉากนี้มากกว่า เฉียวเฉียวกล่าวอย่างตกใจว่า นายน้อยให้ข้าช่วยท่าน นางกลับไม่เกรงกฎคุมเวทีอะไรทั้งสิ้น งานเทศกาลไร้สาระอะไรกัน นางเพียงแค่อยากปกป้องหลงเฟย ไม่อยากให้เขาได้รับบาดเจ็บแม้แต่เพียงน้อยนิด หลงเฟยเองก็รีบกล่าวกับหลิวลั่วซีว่า ห้ามเฉียวเฉียวที เฉียวเฉียวข้าไม่เป็นไร เซี่ยวเทียนเทียนเองก็กล่าวขึ้นมาว่า เจ้าคนซกมก อยากจะทำอะไรอีกเล่า คิดว่าที่นี่เป็นบ้านตระกูลหลงหรือ ที่นี่เป็นงานเทศกาลต้องห้ามเชียวนะ ทั้งหมดล้วนแต่เป็นยอดฝีมือระดับจ้างหวางทั้งสิ้น เย่จิงเหยียนเองก็มีสีหน้ากังวล หนานกงเหยียนหัวเราะ ใจร้อนจังนะ งั้นวันนี้ข้าจะเล่นกับเจ้าให้พอเลย ครับทุกคนก็วันนี้ก็คงจะมีแค่ประมาณนี้นะครับ พอดีมันมีกลิ่นบุหรี่เข้ามาในห้องนะครับ ควันบุหรี่เข้ามา แล้วก็ผมหายใจเข้าไปแล้วสำลักนะครับ ก็คงจะอัดได้แค่นี้นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้วันที่ 10 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ มีงานสหกรุ๊ปแฟร์นะครับ ที่เครือสหพัฒน์ศรีราชานะครับ มีของสินค้ามากมายนะครับ จากทางโรงงานออกมาจัดจำหน่ายในราคาที่ถูกนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไปเดินมาแล้วนะครับ ก็ได้พวกของใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรครับ ที่ราคาถูกมาเยอะอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็มาลองเดินลองช็อปกันได้นะครับ ก็มาเดินก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ พกเจลล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ